สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เล่าหลังเกมนะฮะ กลับมาแล้วครับ กลับมาเสียงแบบโรยๆนิดหนึ่งนะครับ แข่งที่หลังเขา มันก็กดดันอะไรประมาณนี้เนาะนะฮะ แล้วมันเดย์ไนท์ที่ผ่านมาครับที่แอนฟิลด์เกมนัดแรก ที่กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์ในซีซั่นนี้เนาะ ศึกพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซครับ และเสมอไป หนึ่งหนึ่ง ชนิดที่รายละเอียดระหว่างเกมนั้นดุเดือดเผ็ดร้อนมีใบแดงด้วยนะครับ เกิดอะไรขึ้นบ้าง ค่อยๆไล่เรียงกันไปนะครับ ดูให้จบส่งกำลังใจให้กันหน่อย <laughs> โอเค ลุยครับ จากข่าวสารนะครับ เราเห็นเขาว่าตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะมากครับ เอาแค่เฉพาะในรอบสัปดาห์นี้นะครับ เราก็เห็นเจียโก้อังกาตาร่าเจ็บไปเชียมาทิปมาเจ็บก่อนเกมอีก ซึ่งก่อนหน้านี้ยังมีอีกเพียบเลยนะครับ ที่อยู่ใน list อาการบาดเจ็บ เกอร์ติสโจน ออกเลตชมเลน เดโกโชตา คิวินเคเลเฮอร์ อิบูโกนาเต้ คาวินแรมซี่ คือไล่ไปไล่มาเนี่ย แต่ในระดับ สิบ คน นั่นคือโจทย์ใหญ่ที่เยนคล็อปต้องเจอตั้งแต่ก่อนลงสนาม ในการเลือกทีมที่ให้มันดีที่สุดออกมา ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟครับ เมื่อไม่มีมาทิปไม่มีโกนาเต้ หลายคนก็คาดว่ามันน่าจะเป็นโจโกเมส เพียงแต่ว่าความฟิตครับ มีบาดเจ็บเล็กน้อยระหว่างซ้อม มันเลยทำให้ โกเมส มีชื่อเป็นเพียงแค่ตัวสำรองในความฟิตเท่านั้น คนที่ได้รับโอกาสคือแนทฟิลิปครับ ครั้งล่าสุดที่แนทฟิลิปลงเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับลิเวอร์พูลนะฮะ พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ร้อยสามสิบเอ็ด วันนะครับ แค่เห็นแค่นี้ก็ตกใจแล้ว <laughs> ฟิลิปยืนคู่กับฟันไดครับ มีเทรนต์ มีร็อบโบ มีอลิสัน ตรงกลางครับ ใช้ความสดใหม่ของฮาวิเอลเลียตลงมา แต่จอร์แดนแฮนเดอร์สันครับ โดน drop ไปข้างสนาม แล้วก็มีฟามินโย มีเจมส์มิลเนอร์ ส่วนนาบิเกต้า ที่กลับมาฟิตแล้วก็มีชื่อแค่ตัวสำรอง ข้างหน้าครับไม่มีบ๊อบบี้ฟิมิโน ไม่มีแม้กระทั่งชื่อสำรองครับ มีการเปิดเผยว่าอยากจะพักบ๊อบบี้ให้ให้กลับมาฟิตเต็มร้อยครับ ให้หายขาดเอาว่าอย่างนี้แล้วกัน จะได้ไม่ต้องสุ่มเสี่ยงในอาการบาดเจ็บซ้ำ ก็เลยอ่ะยอมยอมพักไปเลย แล้วก็ใช้ดาร์วินนูเยสครับ อย่างที่หลายๆคนเรียกร้อง ขนาบข้างด้วยโมซาลาห์และลุยดิอาส ว่าว่านี่เป็นสามตัวรุกในยุคใหม่ที่หลายๆคนอยากเห็นครับ ลงเล่นร่วมกัน ส่วนพาเลสไม่ต้องคิดเลยซับซ้อนครับ ปักหลังมาเลยห้าคนครับ ตรงกลางเนี่ยเซนเตอร์ฮาฟหลักๆสามคนเนี่ยนะฮะ โยคิมแอนเดอร์สันครับ เจลวอร์ดขยับเข้ามา แล้วก็มีมาร์เกฮีหนึ่งคน วิงแบ็กซึ่งส่วนใหญ่ก็ยืนต่ำมากครับ ด้านขวาเนธานคลายครับอดีตเด็กเก่าของลิเวอร์พูลด้านซ้ายนะฮะไทริกมิเชลครับดาวรุ่งที่ถูกชื่นชมมากครับจากซีซั่นที่แล้ว ตรงกลางก็ใช้ความบู๊ของดูคูเร่ครับอัดเข้าไปเช่นเดียวกับความขยันของเจฟฟรีย์ชรูปแล้วก็มีตัวรุกอย่างจอร์แดนอายิวเอเซ่และก็วิลฟริดซาฮา จริงๆจากวิธีการเล่นนะครับมันเหลือตัวหลักๆในการสวนกลับแค่สองคนหนึ่งคือเอเซ่สองคือซาฮา ที่เห็นเล่นร่วมกันบ่อยๆแผนการไม่ได้ซับซ้อนครับเหนียวที่สุดสมาธิอยู่เกมเกมรับต้องดีที่สุดแล้วรอจังหวะฉาบฉวย ซึ่งจะเกิดขึ้นไม่กี่ครั้งในเกมนี้แน่ๆแต่ต้องทำให้ดี ส่วนลิเวอร์พูลก็ด่านหน้าเข้าใส่ครับ เอาแค่นาทีแรกก็มีโอกาสแล้ว ช่วงต้นเนี่ยนะครับเกมรุกทางด้านขวาชัดมากบอลจากเทรนต์เนี่ยหลายๆครั้งสร้างผลประโยชน์ครับโอกาสได้เปรียบให้กับทีม มีช็อตหนึ่งอะตักข้ามมาเสาสอง ดาร์วิน นูนเยสกระโดดแปครับปลิ้นครับแปกไป อันนี้ก็ปูพรมมาอีกครับมาเรื่อยๆ ก็เป็นเทรนต์นี่แหละครับที่คอยคอยออกเกมคอยวางบอลขนานเส้นให้ซาร่าบ้างวางข้ามมา direct หลุดเลยบ้างก็มี แต่พอมันมาถึงพื้นที่สุดท้ายนะครับ ความความเด็ดขาดความเฉียบคมเนี่ย final third เนี่ยมัน ผมนี่นั่งดูไปทุบเข่าตัวเองไม่รู้กี่รอบแล้ว นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวตลอดเวลานะฮะซาร่าแปะอ้าวออกข้างไปนะครับ หรือจังหวะที่เทรนต์ตักเข้าไปนะครับในกรอบเขตโทษให้ซาร่าได้โหม่งเช็ดเนี่ย ใกล้มากครับ แต่ว่าก็เบาไปอีกอะนะเข้ามือของเกต้าหรือจังหวะโหม่งของฮาวิเอเลียตนะฮะพยายามลอยตัวมาไกลนะโหม่งก็ตรงตัวอีกหรือช็อตท้ายครึ่งแรกนะครับที่ นูนเยสหลุดไปทางด้านซ้าย พยายามจะเอี้ยวตัวยิงขวาแล้วมีดูคูเร่ครับเข้ามาประทานยิงบอลก็ค่อยๆลอยเอื่อยๆไปชนเสา จะซ้ำอ้าว ฟันได้ก็มาลื่นอีกกรรมการก็เป่าอีกอะไรไม่รู้นะครับอีนุงตุงนัง แต่ในระหว่างนั้นล่ะครับที่พาเลส เข้าล็อกกว่าเล่นได้ตามแผนมากกว่า เพราะเขารู้ครับว่าโอกาสมันมาไม่บ่อยครับ แต่พอจังหวะสวนขึ้นมาครับ จากเกตาบอลเอาลงที่เอเซ่ โอ้เอเซ่ดูดูเล่นเป็นเนื้อเป็นหนังมากขึ้นจากซีซั่นที่แล้วคือเรารู้ครับว่านี่คือเด็กดาวรุ่งที่พาเลสตั้งใจปั้นมากครับ พอๆกับการย้ายมาของไมเคิลโอลิเซ่ที่มีชื่อสำรองนะครับเป็นสองดาวรุ่งที่ กำลังถูกปลุกปั้นแล้วดีขึ้นครับ คือพอจังหวะเอาบอลลงปุ๊บเนี่ย พื้นที่ในการยืน ชิด ของฟาบินโญ่มันดูมันดูกักไปครับ จากจะใกล้ก็ไม่ไกล จะไกลไปเลยก็ไม่ไกลคือถ้าไกลไปเลยอ่ะมันยัง สามารถถอยไป setting กันได้แต่พอมันกักกักเนี่ยนะฮะ แล้วทางเอเซ่เอาบอลลงสวยมาก แค่แตะหลบฟาบิโยมาเนี่ย อนุญาตให้อุทานได้เลยครับ ชิปหายเลยครับคราวนี้ และบอลออกมานะครับ วิลฟรีด ซาฮาเล่นกระลายได้เก่งอยู่แล้ว แนฟิลิปอาจจะนิดนึงนะครับแต่ก็ พยายามเต็มที่แล้วครับทุกคนพยายามเต็มที่ แล้วก็ยิงแบบโอ้โหคมเหลือเกินเนี่ย เสียงผู้บรรยายเนี่ยบอกว่าเหมือนเป็นการยิงของเทอรี่ อองรีเลย เยี่ยวตัวยิงแล้วก็ผ่านมือผู้รักษาประตูเสียบโคนเสาเข้าไป โอกาสจังหวะแบบนี้มีอีกนะครับ ซาฮาหลุดเดี่ยวในช่วงท้ายครึ่งแรกติดบล็อกของอลิสันเบเกอร์ พาเลซขึ้นนำครับ ขึ้นนำในรูปเกมที่พวกเขาครองบอลน้อยกว่า แต่สามารถควบคุมเกม ให้เล่นตามแผนของตัวเองได้ดีกว่าด้วยระเบียบวินัยในเกมรับครับและจังหวะสวนกลับที่ ใช้แล้วมัน work มันได้ผลนะฮะ ครึ่งหลังมาครับ มันมีโอกาสหนึ่งครั้งที่ผมเสียดายมาก ซาร่าไหลเข้าช่องเลยฮะเข้าช่องให้กับนูนเยสเลย แล้วเดวิดนูนเยสก็พยายามจะเอี้ยวตัวแปรด้วยซ้ายแล้วมันแป๊กครับแป๊กก็ไปโดนบริเวณชายโครงของแอนเดอร์สัน ที่ฟ้องกันว่าจะแฮนด์บอลหรือเปล่าประมาณนั้นนะ คือถ้าว่าโอกาสหลักๆของดาร์วินนูนเยสในเกมนี้ไม่ใช่ว่ามีน้อยนะครับมีพอสมควรคือสามครั้งต่อเกมมันมันมันต้องได้ดีกว่านี้ มันต้องได้ใกล้เคียงกว่านี้อย่างน้อยขอให้มันตรงกรอบได้ได้ใกล้เคียงหน่อยแต่นี่โอ้โหยิงแป๊กยิงไม่โดนยิงปลิ้นยิงไม่เต็มเท้า รู้เลยครับว่าเครียด และสุดท้ายมันก็มาตะบะแตกนี่แหละครับ ระหว่างที่เกมดำเนินไปครับหลุยส์ดิอาซพยายามจะตีลังกายิงใช่ไหมแล้วบอลมันหลุดออกหลังไปกล้องก็ตามจับไป ตัดกลับมาทีอ้าวแอนเดอร์สันนอนไปแล้ว อันนั้นก็อุทานแล้วเหมือนกัน ชิบหายอีกแล้ว อย่านะพยายามอย่านะอย่าอย่าภาพตัดมาที่อ้าวพอเทนี่ชูใบแดงแล้วตู้มเรียบร้อย หลักฐานมันก็มัดตัวครับจากภาพช้าที่เราเห็น มันเป็นเรื่อง ที่ต้องเรียนรู้อะฟุตบอลอะครับมันคือการแข่งขัน และเป็นการแข่งขันที่ต้องปะทะกันซึ่งการปะทะกันเนี่ย มันก็ยากครับที่จะทำให้เรารู้สึก ควบคุมตัวเองได้ควบคุมอารมณ์หรือความรู้สึกได้หรือ ใครเตะมาหันไปยิ้มให้กับเขาอะไรเงี้ย หรือคนเสียบพุ่งเข้ามาปะทะดึงนู่นนี่นั่นเพื่อชิงความได้เปรียบเพื่อจะแย่งบอลแล้วก็ไปยิ้มให้กับเขา ผมพยายามนึกภาพตามว่ามันยากมันยากมากครับ พอเข้าใจครับ ในสถานการณ์แบบนี้ ยิงก็ยิงไม่ได้เล่นก็ดูจังหวะมันเก้ๆกังๆบอล จังหวะแรกก็ปิ้นไปปิ้นมาเบิ้ลกลับมาเอาเพื่อนไปอยู่คนละที่คนละทาง ยิงก็ยิงไม่เข้า มาโดนแบบ คอยแซะคอยตอดคอยแบบนี้เรื่อยๆมันก็มีอารมณ์ แต่นี่คือการแข่งขันครับที่เต็มไปด้วยเกมปะทะกัน และ คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดีกว่ามีสมาธิอยู่เกมได้มากกว่า คนนั้นมีโอกาสชนะครับ ซึ่งช็อตนี้ผมก็ไม่รู้จะไป ติติงโจคิมแอนเดอร์สัน ตรงไหนนะ มันก็ปะทะกันทั้งคู่แหละครับคือไม่ใช่หมายถึงว่าแค่ช็อตนั้นนะคือตลอดทั้งเกมเนี่ยเจอกันทั้งเกมอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่นูนเยสถามก็คือ พูดตรงๆก็คือเสียค่าโง่ครับ เสียเหลี่ยม ไปเล่นอยู่ในเกมของเขา แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่อยู่ ซึ่งมันก็ชัดเจน แต่ไอความดำดิ่งตรงนั้นครับพอเหลือสิบคนเนี่ยกลับกลายเป็นว่า ลิเวอร์พูลมาได้ประตูตีเสมอในช่วงเวลาใกล้เคียงครับ นูนเยสโดนไล่ออกไปสักผมว่าไม่น่าเกินห้านาที แล้วก็เป็น ช็อตทีเด็ดในการโชว์ของหลุยส์ดิอาซครับ แหวกจากริมเส้น ค่อยๆมากินตัวหนึ่งคนสองคนสามคนยึกยักหล่อทีแล้วปั่นขวาโค้งตุ้ม หมดจดมากครับ ต่อหน้าคล็อปสแตนเนี่ย นึกถึงคำให้สัมภาษณ์ของเยนคล็อปก่อนเกมเลยครับว่า ปีนี้มันเป็นปีที่ที่ท้าทายมากครับของหลุยส์ดิอาซ สิ่งที่เขาต้องการก็คือความยืดหยุ่นในการเล่นเกมรุก คือเรารู้ครับว่าดิอาซเนี่ยถนัดเล่นทางริมเส้นพิงเชือกเลยนะครับ ชิดเส้นเลยแล้วก็จะใช้ความสามารถเฉพาะตัวแบบนี้เนี่ย ทะยานเข้ามา ซึ่งการ มีความเร็วและมาพร้อมกับบอลเนี่ยมันน่ากลัวพร้อมกับเทคนิคทักษะของเขาด้วยนะ จะเห็นภาพแบบนี้เยอะมากบ่อยมาก แต่สิ่งที่คล็อปบอกคือ อยากเห็นความยืดหยุ่นที่เข้ามาเล่นตรงกลางได้ด้วย ซึ่งเราเห็นครับในเกมนี้ หลังจากที่นูนเยสโดนไล่ออกไป มันมีการพยายามปรับเปลี่ยนครับแต่ที่สำคัญก็คือ เป็นปีที่เขาได้อยู่ช่วง pre-season ตั้งแต่วันแรกคล็อปบอกนี่คือช่วงเวลาที่ดีมาก ซีซั่นที่แล้วเนี่ยคือย้ายมากลางเดือนมกราใช่ไหม แต่ปีนี้ได้อยู่มาตั้งแต่วันแรก pre-season วันแรกเลยคล็อปบอกนี่แหละครับมันเลยทำให้คาดหวังได้ครับว่า จะเป็นปีที่น่าสนใจมากขอแค่เริ่มต้นเริ่มต้นในการทำประตูอะนะครับ และทุกอย่างจะจะสนุกสนานเอง ซึ่งในช่วงที่ตีเสมอได้ เปลี่ยนตัวใช้ตัวสดลงมาครับเราเห็น เฮนโดลงมาโจโกเมสลงมานะฮะซิมิกาสลงมา ซึ่งโกเมสก็มาแทนที่ของแนทฟิลิปโดยตรงนะครับ คือพอมันเหลือสิบคนแต่คุณต้องการชนะครับ เราจึงเห็นเทรนต์เนี่ยสามารถลอยขึ้นไปเล่นเกมรุกได้อิสระเลยครับหรือมีโจโกเมสนี่แหละที่ที่คอยซ้อนให้คอย cover ให้ ซึ่งดูแล้วเสถียรกว่าดูนิ่งกว่าแนท แนทก็จะได้ลูกแบบ หัวจิตหัวใจครับกร้าวแกร่งแต่มันผาดโผนเนี่ย บางครั้งมันไม่ชัวร์ ถ้าเทียบตรงนี้โกเมสดูเหนือกว่าเฮนโดครับพอเข้ามา หลังจากที่แทนที่ของเจสมิลเนอร์ บอลตรงกลางมันก็ไหลลื่นขึ้นผมว่ามันเป็นโมเมนตัมที่มันมันพลิกกลับมาได้จังหวะพอดีครับคือพอคุณโดนไล่ออกเหลือสิบคนมัน down ลงมาครับถัดมานิดนึงตีเสมออ้าวพุ่งลุกโชนขึ้นมาอีกเปลี่ยนตัวลงมามาเลยแบบดูดูสดชื่นครับดูกระตือรือร้นมากขึ้นเช่นเดียวกับทางกลับซ้าย ยอมรับว่าเกมนี้ผมรู้สึก อันนี้โรเบอร์สันดูดู drop ไป จริงๆก็สองนัดแล้วนะจากนัดแรกมาถึงนัดนี้ก็ มันน่าจะดีกว่านี้แต่พอเห็นซิมิการวิ่งวิ่งหรือมีส่วนร่วมในเกมรุกเยอะขึ้นเนี่ยนะ มันก็เห็นความแตกต่าง ทิ้งท้ายไว้ตรงที่วิธีการเล่นของลุยดิอาซครับ พอมันเหลือสิบคนเนี่ยหลายครั้งซาร่าจะแวะเข้าไปตรงกลางเช่นเดียวกับลุยดิอาซ โดยจิ๊กซอว์สุดท้ายที่ลงมาก็คือฟาบิโอคาร์วัญโยครับที่ลงมาแทนที่ของฮาวิเอเลียต จะพิงอยู่ซ้ายแทนและให้ดิอาซเนี่ย เข้ามาเล่นตรงกลางมากขึ้น ซึ่งหลังจากนั้นมันก็ พูดง่ายๆคือปูพรมครับเดินเครื่องก็ใส่เท่าที่มีครับ มีสิบคน แต่เป้าหมายคือต้องชนะสิบเอ็ดคนให้ได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณควรจะต้องทำให้ได้ แต่จนนั้นจนรอด อ่ะมีลูกของซาร่าได้ตวัดยิง หรือคาวันโยเนี่ยเน่งๆเลยฮะยิงด้วยซ้ายโอ้โห ถากเสาอีก สุดท้าย เสียงนกหวีดก็มาครับจากพรเชนี เสมอ หนึ่งหนึ่ง และแน่นอนครับหลังเกม เจอร์เก้นคล็อปร่ายยาวครับถูกสัมภาษณ์ทุกสื่อครับทั้งสตูดิโอของพรีเมียร์ลีกเองทั้ง beIN Sport ทั้ง บี บี ซี นะครับ Sky Sport ทุกสื่อครับ คำถามหลักก็คือดาร์วิน นูนเยสเป็นยังไงครับใบแดงของนูนเยส รวมๆเลยนะครับ คล็อปบอกว่า มันก็ต้องยอมรับครับว่ามันมันเป็นใบแดงจริง จะเอาอะไรไปเถียงเนี่ยภาพมันชัดขนาดนั้น ซึ่งก็ เขาก็โดนยั่วยุนะฮะ คือนูนเยสโดนโดนยั่วยุตลอดเวลาอยู่แล้วแต่มันก็ไม่ควรที่จะต้องทำพฤติกรรมแบบนี้ หรือการโดนยั่วยุต่างๆไม่ใช่เหตุผลครับ ไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้คุณสามารถทำแบบนี้ได้เขาบอกมันเป็นการโต้ตอบที่เราไม่อยากเห็น ทุกคนรู้ดีครับของ สถานการณ์ของทีมเนี่ยปัญหามันเยอะอาการบาดเจ็บมันเยอะแต่ตอนนี้ดูสิ เราขาดกองหน้าที่ที่เป็นหนึ่งในตัวความหวังไปอีกสามเกมอ่ะ แม้แต่บอร์นมัธนิวคาสเซิลสามเกมหลังจากนี้ ต่อให้คุณไปอุทธรณ์ก็ลำบากครับภาพมันชัดขนาดนี้ยากมาก เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ คือรู้เลยครับว่าแววตารู้สึก เซ็งอ่ะนะฮะ แต่เขาก็รู้ครับว่า หลังจากนี้ ต้องเติบโตครับต้องเรียนรู้กันไปพร้อมๆกัน ผมชอบอยู่คำหนึ่งที่คล็อปให้สัมภาษณ์คืออย่างน้อยที่สุดครับ ไอ้ช่วงเวลาสามเกมที่โดนแบนเนี่ย เราก็ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ที่จะไปคุยกับเขาไปบอกเขาไปสอนเขาว่า คุณต้องรับมือยังไง กับการเจอสถานการณ์แบบนี้ คุณต้องควบคุมตัวเองยังไงคุณต้อง อ่ามีสมาธิกับเกมมากขึ้นแค่ไหนหรือจัดการกับไอ้ความโกรธเกรี้ยวในตัวเองหรือความกดดันตัวเอง จัดการกันยังไงคล็อปบอก อ้าว มันก็ยังมีเวลาที่จะคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้น ผิดพลาดไหมผิดพลาดครับ ผมเชื่อว่าระหว่างที่ที่ ช่วงท้ายเกมที่ลิเวอร์พูลกำลังโหมบุกเข้าใส่นะ ซึ่งนูนเยสอยู่ในห้องแต่งตัวแน่ๆพอใจมันเย็นลงเนี่ย ผมมั่นใจแล้วว่านูนเยสต้องรู้สึกแบบกูแม่งไม่น่าเลยว่ะ เบิร์ดกระโหลกตัวเองสักทีสิอะไรเงี้ย มันเสี้ยวนาทีเองครับ ขณะที่เพื่อนกำลังแบบ แบกภาระความรับผิดชอบในการเดินหน้าเข้าใส่วิ่งเข้าใส่เพื่อจะเก็บชัยชนะให้ได้ ไอ้ตัวเองที่เป็นกองหน้าตัวความหวังของทีมมันนะฮะ ดันไปทำเสียใบแดงแล้วก็ เหลือสิบคน เป็นบทเรียนครับ บทเรียนราคาแพงเลย มันเหมือนเป็นการแบบเปิดประตูต้อนรับด้วยซ้ำแบบว่านี่แหละครับ ยินดีต้อนรับอีกครั้งครับอย่างเป็นทางการสู่พรีเมียร์ลีกครับ นี่คือลีกที่ สู้กันทุกวินาทีครับนี่คือลีกที่คุณห้ามหลุดสมาธิแม้แต่นิดเดียวนี่คือลีกที่เต็มไปด้วยความกดดันครับ นี่คือลีกที่เต็มไปด้วยความคาดหวัง เพราะฉะนั้นคุณต้องจัดการให้ได้ครับ ยิ่งคุณอยู่ทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลสปอตไลท์ส่องหาคุณทุกเกมทุกวินาทีไม่ว่าในหรือนอกสนาม ต้องจัดการรับมือให้ได้ อย่าให้เกิดแบบนี้อีก หวังว่า มันจะเป็นแบบนั้นครับ สองนัดผ่านไปสองคะแนนนะฮะ ผิดหวังแน่นอนครับไม่มีใครคาดหวังว่าสองนัดน่าจะได้แค่สองแต้ม แต่มันเกิดขึ้นแล้วครับ ท่ามกลางปัญหามากมาย ท่ามกลาง สถานการณ์ที่เราคาดไม่ถึงเยอะแยะอีกมากมายครับ สถานการณ์บาดเจ็บเงื่อนไขระหว่างเกมโดนใบแดงอะไรก็ว่าไป สนามแห้งด้วย <laughs> จากนั้นแรก แต่ก็โชคดีครับว่ามันก็ยังเหลืออีกสามสิบหกนัดนะครับ สิ่งที่ผมคาดหวังมากที่สุดก็คือ เหมือนที่คล็อปบอกครับ อยากให้นุนเยสเรียนรู้ให้ได้เร็วที่สุด แล้ว เป็นความหวังของทีมให้ได้ อย่างที่เราคาดหวังไว้ครับ ส่วนนัดหน้าแดงเดือดหนักเหมือนเดิมอยู่แล้วครับต่อให้แมนยูไนเต็ดเละเทะขนาดไหนก็ตามแต่ เมื่อลงสนามทุกอย่างลืมไปก่อน บางทีอาจจะเป็นเกมที่สำคัญที่สุดครั้งหนึ่งของซีซั่นนี้นะ เพราะเมื่อเปิดมาสองนัด เราคงไม่ได้ เห็นภาพหรือนึกภาพหรือจินตนาการว่าตุ้มลิเวอร์พูลอยู่อันดับสิบสองครับแมนยูไนเต็ดอยู่อันดับยี่สิบอันดับบ๊วยของตาราง ไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น มันเหมือนเป็น จุดเปลี่ยนหรือจุด ยูเทิร์นก็ได้ครับ ถ้าใครทำได้นะหมายว่านัดหน้านะถ้าใครชนะหรือหรือ ทำได้ดีกว่า มันอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญครับให้ให้ทีมทีมนั้นเนี่ยกลับมาอยู่บนเส้นทางที่ที่ถูกต้องครับ ส่วนจะเป็นใครก็ รอลุ้นแล้วกันครับ เชียร์กันต่อไป ลุยกันต่อไปครับเหมือนเดิมครับ ไม่มีปัญหาอะไร รู้สึกเซ็งรู้สึกโกรธโมโหระหว่างเกม เป็นไปได้หมดผมนี่ถึงขั้นว่ากว่าจะนอนหลับตีห้านะแม่งฝันถึงดาร์วิน นูนเยสอะคือหนักมากแล้วอะคือไปเจอกันที่แบบเหมือนเหมือนเป็นชาชลากำลังรอขึ้นรถอะไรสักอย่างนะ เราก็แค่แบบเฮ้ย uh, never give up นะพูดภาษาอังกฤษด้วยนะดูสิ <laughs> never give up นะคือแบบเฮ้ยอย่าอย่ายอมแพ้นะเออตบบ่าให้กำลังใจเรา ดาร์วิน นูนเยสหันมาแล้วแบบยิ้มแบบแหยงๆเฮ้ย โอเคครับพี่ขอบคุณครับแต่ว่าพี่ไม่เป็นใครวะอะไรประมาณ feel ประมาณนั้น <laughs> คือหนักมากไม่ผมเนี่ยตัวผมเนี่ยโคตรหนักเลย แต่พอตื่นมาแล้วก็เอออาบน้ำไปก็หัวเราะไปครับว่าเออ กูอะไรขนาดนี้วะเนี่ยเออ ผ่านแล้วผ่านไปครับ ทุกวันตั้งหลักกันได้ใหม่เสมอ เราสามารถ มีความหวังใหม่ให้กับตัวเองได้เสมอ ขอให้หลังจากนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนเลยกันครับแล้วก็สัปดาห์หน้าลุยกันต่อเชียร์กันต่อนะครับเหมือนเดิมขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามนะครับใครเข้ามาดูแล้วลืมกด subscribe เอาฝากไว้หน่อยแล้วกันนะกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องผมด้วยแล้วกันครับขอบคุณอีกครั้งครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ